เรื่องพายุที่ชายฝั่ง ในหมู่บ้านประมงที่เงียบสงบและน่ารักในเซรินีโคฟซึ่งตั้งอยู่ตามชายฝั่งที่ขรุขระของโอเรกอนเอลีนาพาร์เกอร์ตัดสินใจที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่หลังจากการเลิกราที่รุนแรงด้วยการเปิดพิพิธภัณฑ์ศิลปะที่สวยงามชื่อว่า Riftwood Gallery ซึ่งมีชื่อเสียงในเรื่องของผลงานฝีมือจากพลังสร้างสรรค์ของคนในท้องถิ่นและแรงบันดาลใจจากทะเลในขณะที่เธอรู้สึกว่าเธอได้ค้นพบจังหวะการใช้ชีวิตของตนเองอีกครั้งโดยมีกลุ่มเพื่อนที่แปลกประหลาดและแมวที่รักของเธอมิสเตอร์วิสเกอร์รวมถึงความหลงใหลในงานวาดภาพสีน้ำในขณะเดียวกันนาดีนฮอนผู้ดูแลพิพิธภัณฑ์มรดกทางทะเลของเซรินีโคฟก็เป็นที่รู้จักในเรื่องการเข้าถึงที่ไม่ใส่ใจและการควบคุมทีมงานอย่างเข้มงวดด้วยความหลงใหลในวัตถุโบราณและแนวโน้มที่จะรักษาความถูกต้องทางประวัติศาสตร์ทำให้เธอขาดความอดทนสำหรับสถานที่ที่แปลกใหม่เช่นแกลเลอรี่ของเอลีนาซึ่งมักถูกมองว่าเป็นการท้าทายต่อศิลปะอันแท้จริงในอดีต โลกของพวกเขาเกิดการปะทะกันเมื่อเอลีนาขออนุญาตในการแสดงวัตถุโบราณที่หายาก ซึ่งก็คือหุ่นมือหมุนที่มีลวดลายอย่างซับซ้อนในการแสดงที่มีธีมทางทะเลที่ยุ่งเหยิงคำพูดที่ประชดประชันเกี่ยวกับการจัดแสดงนั้นกลายเป็นการเข้าใจผิดที่นำไปสู่ความตึงเครียดระหว่างกัน อย่างไรก็ตามเมื่อเหตุการณ์การหายตัวไปของชาวประมงที่เป็นที่รักในท้องถิ่นเกิดขึ้นสองผู้หญิงจึงต้องมาเป็นพันธมิตรที่ไม่คาดคิดร่วมกันทุกคนถือเศษของปริศนาและพวกเขาต้องสำรวจความคิดเห็นที่แตกต่างกันเพื่อคลี่คลายความลับที่อาจจะนำพาพวกเขาไปสู่ความเสี่ยง เมื่อเอลิน่าเข้าไปในพิพิธภัณฑ์เธอรู้สึกได้ถึงเสียงลมหนาวที่โหมกระหน่ำจากด้านนอกเสียงของอาคารเก่าที่คร่ำครึดังเอียดอาดเหมือนจะร่ำให้กลิ่นของเกลือและประวัติศาสตร์ล่องลอยอยู่ในอากาศขณะที่เธอเดินไปยังเคาน์เตอร์ที่มี intern ที่ดูยุ่งเหยิงชื่อเลียม สวัสดีค่ะฉันมาหานายฮอนเอลิน่าพูดด้วยเสียงสดใสแต่รู้สึกได้ถึงบรรยากาศที่ไม่ค่อยดี เลียมเลิกคิ้วและตอบมีการนัดหมายไหมครับ จริงๆไม่มีแต่ฉันมั่นใจว่านี่สำคัญเอลิน่าตอบด้วยความมุ่งมั่นในดวงตา เลียมพยักหน้าแบบไม่เต็มใจและชี้ไปที่ประตูที่นำไปสู่ออฟฟิศของนาดีนแค่ระวังนะครับเธอไม่ชอบเซอร์ไพรส์ เอลิน่ารู้สึกเหมือนได้ยินเสียงในหัวของเลียมใช่เธอได้ยินสิ่งที่คุณพูด เมื่อเข้าไปในออฟฟิศเอลิน่าพบนาดีนที่นั่งอยู่หลังโต๊ะที่เต็มไปด้วยแผนที่และวัตถุโบราณผู้หญิงที่มีใบหน้าคมชัดและผมสีส้มปนยาวส่องตาด้วยสายตาที่เยือกเย็นและวิเคราะห์ มีอะไรเสียงของนาดีนชัดเจนและมีอำนาจไม่มีทางให้พูดคุยเพิ่มเติม ฉันต้องการพูดถึงหุ่นมือหมุนที่คุณมี ไม่นาดีนตอบทันทีการตอบกลับนี้ทำให้เอลิน่ารู้สึกเหมือนถูกน้ำแข็งรดบนตัว โปรดเถอะมันจะเป็นส่วนเติมเต็มที่ยอดเยี่ยมสำหรับการแสดงของฉันและพูดจริงๆคุณเคยเห็นภาพวาดของฉันไหมมันมีชีวิตชีวาและเข้มข้นคุณไม่เคยคิดบ้างหรือว่าจะเติมสีสันให้กับพิพิธภัณฑ์ ฉันรักษาประวัติศาสตร์ไม่ใช่การตกแต่งนาดีนตอบอย่างหนักแน่นแขนของเธอไขว้กัน แต่ท้ายที่สุดความเงียบที่ถูกทำลายด้วยเสียงดังก้องของสิ่งที่เกิดขึ้นในพิพิธภัณฑ์นั้นทำให้ทุกคนต้องหันไปดูด้วยความตื่นตะลึง เสียงอึกทึกทำให้พวกเธอต้องรีบวิ่งออกไปและพบกับฝูงชนที่อยู่ใกล้ชายหาด สิ่งที่พวกเธอเห็นคือร่างของชาวประมงที่หมดลมหายใจซึ่งอยู่ห่างจากชายฝั่งเพียงไม่กี่ก้าว เมื่อพวกเธอเริ่มทำงานร่วมกันค้นหาคำใบ้และฝ่าฟันความแตกต่างในการตรวจสอบของแต่ละคนพวกเธอเริ่มมองเห็นกันในมุมที่ใหม่ความผูกพันเกิดขึ้นท่ามกลางความสับสนโดยมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับสถานการณ์และเสน่ห์ที่ปฏิเสธไม่ได้กำลังเติบโต ทุกๆการสัมผัสและมิติใกล้ชิดเต็มไปด้วยความตึงเครียดขณะที่พวกเธอวางมือไว้บนวัตถุโบราณหรือไล่ตามร่องรอยของความลับในหมู่บ้านดวงตาของพวกเธอประสานกันและกัน คืนหนึ่งเอลีนานั่งอยู่ในแกลเลอรี่ของเธอกางแผนที่กับกาแฟข้างๆนาดีนเธอรู้สึกถึงการสัมผัสระหว่างนิ้วมือที่เกิดจากการกระทบกันโดยบังเอิญนาทีนั้นทั้งสองก็ตกใจและเมื่อนาดีนเงยหน้าขึ้นความเปราะบางบางอย่างก็แล่นผ่านดวงตาที่แหลมคม บางทีอาจจะแตกต่างจากที่ฉันคิดนาดีนยอมรับอย่างอ่อนโยนกว่าที่เธอเคยเป็นมา ไม่ใช่แค่ใบหน้าสวยและสีสันเอลีนากล่าวติดตลกขณะที่เธอสัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงของพลังงานระหว่างพวกเธอ ขณะที่พวกเธอร่วมมือกันค้นคว้าความลึกซึ้งของปริศนาทั้งสองผู้หญิงก็ก้าวเข้าสู่ความเชื่อใจรวมถึงความอ่อนแอและต้องเผชิญหน้ากับความรู้สึกที่เริ่มเกิดขึ้นระหว่างพวกเธอแต่พวกเธอจะสามารถเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับการหายตัวไปของชาวประมงได้หรือไม่หรือจะให้เงาในอดีตดำดิ่งพวกเธอทั้งสอง เซรินีคบได้พยายามเผยว่าพายุที่เลวร้ายที่สุดอาจนำไปสู่วิธีการเปลี่ยนแปลงที่สวยงามที่สุด เมื่อพระอาทิตย์ตกต่ำกว่าขอบฟ้าและทาบทาเซรินีคบด้วยแสงสีทองเอลีนาและนาดีนก็ย่อตัวอยู่เหนือแผนที่ขนาดใหญ่ที่แสดงอยู่ในแกลเลอรี่ริฟวูดทีละชิ้นของบันทึกและแก้วกาแฟกระจายอยู่รอบๆบรรยากาศเต็มไปด้วยกลิ่นของเมล็ดกาแฟที่ถูกคั่วและเสียงคลื่นที่กระทบชายฝั่ง ถ้าการตายของชาวประมงไม่ใช่อุบัติเหตุล่ะนาดีนกล่าวขณะลากนิ้วของเธอบนชายฝั่งมีข่าวลือเกี่ยวกับใบอนุญาตตกปลาปลอมเขาอาจพบสิ่งที่ใหญ่กว่าที่เราคิด เอลีนาเดินเข้าใกล้รู้สึกกระตุ้นหัวใจถ้าเขามีส่วนเกี่ยวข้อง มันอาจจะอธิบายเหตุผลที่ไม่มีใครในชุมชนประมงพูดถึงเรื่องนี้พวกเขากำลังกลัวอยู่ นาดีนเงยหน้าขึ้นมองเอลีนาและจากความมืดในดวงตาของเธอเอลีนารู้สึกว่ามีมากกว่านั้นอยู่ในนั้นเธอไม่โง่อย่างที่ฉันคิดนะต้องคุยกับเพื่อนบางคนของเขาทำให้พวกเขาเปิดใจหน่อย เป็นความคิดที่ดีเอลีนาตอบด้วยความกรีดร้องแห่งความดีใจเริ่มจากบาร์ที่ท่าจอดเรือกันเถอะคนที่ดื่มไปหลายคนมักจะเปิดเผยมากขึ้น นาดีนยิ้มนั่นคือรอยยิ้มเล็กน้อยที่ทำลายท่าทางที่แข็งกระด้างของเธอการเปลี่ยนแปลงนี้เป็นสิ่งที่อุ่นใจสำหรับเอลีนาฉันอยากเจอคุณในแบบที่ไม่เป็นทางการมากกว่านี้ เอลีนารู้สึกถึงแก้มของเธอที่ร้อนรนขณะที่เธอหยิบสมุดโน้ตเล็กๆออกมาจากกระเป๋าดีมาสร้างรายชื่อคำถามและวางแผนกันเถอะ ขณะที่เธอกำลังจดบันทึกนาดีนลุกขึ้นยืนและยืดตัวฉันจะไปหยิบของว่างง่ายๆมาครับต้องการพลังงาน เอลีนาเฝ้ามองนาดีนที่เดินไปทางห้องครัวเธอสังเกตเห็นเส้นสายและท่าทางแข็งแกร่งของนาดีนดูเต็มไปด้วยเสน่ห์ ฉันสามารถช่วยในครัวได้ เอลีนาพูดอย่างขี้เล่นเธอเล่นกับคำพูดแต่ความหมายในเชิงลึกของความสนิทสนมการเชื่อมต่อที่กำลังเติบโตของพวกเขาสร้างความรู้สึกที่หนักแน่นในอากาศ นาดีนเลิกคิ้วขึ้นและหันมา มันจะดูยังไง หากระหว่างที่ฉันกำลังไขปริศนาคุณนำของว่างมาให้ฉัน เอลีนาหัวเราะ ทำไมจะไม่ได้ ยังไงบอนก็คิดว่าเรากำลังวางแผนการที่ไม่ดีอยู่แล้ว ในช่วงเวลานั้นประตูเปิดออกเสียงดังและใบหน้าที่คุ้นเคยก็โผล่เข้ามาฮันนาศิลปินในท้องถิ่นและเพื่อนที่ดีของเอลีนา สวัสดีค่ะ สาวๆ ฉันแค่อยากมาดูว่าพวกคุณทำอะไรกันอยู่ นาดีนหันไปอย่างขี้เล่น ฉันจะทำอะไรบางอย่างให้เอลีนาเป็นอาหารว่างในขณะที่เธอทำให้ฉันหลงไหล เอลีนาไม่สามารถเก็บความสุขไว้ได้เมื่อเล่าให้ฮันนาฟังเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะที่เธอไม่สามารถลืมถึงช่วงเวลาที่ผ่านมาความเคมีที่หมายถึงนาดีนความกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นถัดไปกลับกลายเป็นความตื่นเต้น หลายชั่วโมงผ่านไปกับขนมและถ้วยกาแฟที่ว่างเปล่าที่วางอยู่รอบๆพวกเขาตัดสินใจว่าได้เวลาก้าวออกไปที่บาร์เทโดเทรีต่ำลงด้วยน้ำขึ้นน้ำลงและพระอาทิตย์ต่างขอบฟ้ากระทบขนบสีทองที่สร้างให้บรรยากาศแบบ ROMANTIC แต่แค่ชั่วคราว บาร์บลูเวฟตั้งอยู่ในจุดที่คุ้นเคยมีการทาสีเหลืองสดใสและตกแต่งด้วยสไตล์ทะเลมีผู้คนกลุ่มเล็กๆมารวมตัวกันรอบๆบาร์เสียงหัวเราะแทรกเสียงแก้วดื่มอย่างร่าเริงนี่คือบรรยากาศที่พวกเขาต้องการเพื่อสอบถามข้อมูลจากคนในท้องถิ่น เมื่อเข้ามาในบาร์เอลีนาสังเกตเห็นใบหน้าหลายใบรวมทั้งทอมเพื่อนสนิทของชาวประมงผู้ตายเขานั่งอยู่ที่บาร์ขณะกำลังดื่มการมองตาเขามีความเศร้าและสงสัย ทำไมถึงมาเขาถามด้วยน้ำเสียงที่ตั้งท่าจะยืน นาดีนก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงเรามาที่นี่เพื่อคุยเกี่ยวกับเดริกเรารู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติเข้าใจสิ่งนี้และช่วยเรา เอลีนาก้าวไปใกล้และพูดหลังจากที่เราทำงานมากมายมันไม่ควรจะมีทางจบแบบนี้ในชุมชนของเราไม่เช่นนั้นเราจะสูญเสียต่อไป บาร์เงียบเสียงลงทันทีความตึงเครียดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนาดีนพยักหน้าและทำให้เอลีนารู้สึกเหี่ยวเฉาเราไม่ได้มาเพื่อสร้างปัญหาเราต้องการให้งานที่เดริกได้รับนั้นถูกต้องและมันจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนในที่สุดหลังจากเวลาที่นานทั้งทอมและผู้คนบางส่วนได้มองตากันอย่างเป็นเชิงสื่อสารดีแต่คุณต้องระวังบางคนไม่อยากเห็นความจริง ทั้งสองฝ่ายตกลงว่าจะพบกันในช่วงสุดสัปดาห์หน้าสำหรับการสนทนาเชิงลึกและในขณะที่นาดีนและเอลีนารู้สึกว่ากลางเหตุการณ์นั้นเครียดไปพักหนึ่งแต่ในทางกลับกันพวกเธอต่างก็เข้าใจกันผ่านความละเอียดอ่อน เราต้องทำอะไรบางอย่างขึ้นแน่นอนนาดีนถามขณะที่ร่างการเดินออกไปในคืนหฤโหดนั้นพวกเขารู้ว่าต้องทำการติดต่อและแก้จากจุดเริ่มต้นและเดินต่อไปข้างหน้า ทุกคนในเมืองยังคงมองดูพวกเธออย่างละเอียดและในระยะไกลเวลาก็ดำเนินต่อไปประตูหนาชิกๆจะส่งเสียงออกจากพื้นดินที่ได้มีการหยุดพักไว้นาน เราจะต้องหาทางไปข้างหน้าเอลีนาพูดอย่างมั่นใจเราจะต้องเข้าไปลึกลงไปกว่านี้ แสงฟ้าของเมืองยังคงส่องผ่านไปทางไกลเมื่อพวกเธอตัดสินใจจะไม่มีเวลาสูญเสียและก้าวออกไปตั้งใจหน้าเพื่อค้นหาความจริงที่รออยู่